คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าทำไมบางครั้งเรารักใครมากๆ แต่ความรักนั้นกลับไม่ทำให้เรามีความสุข คุณเคยไหมที่พยายามเติมเต็มใจใครสักคน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่ากว่าเดิม หรือบางครั้งคุณอาจสงสัยว่าฉันมีค่าเพียงพอที่จะถูกรักจริงๆไหม หนังสือ It Begins With You ของ Jillian Turecki มีคำตอบชัดเจนว่า ทุกความรักที่ดี เริ่มต้นจากความรักที่เรามีต่อตัวเอง ทำไมรักตัวเองถึงสำคัญ จิลเลียนเล่าว่า หลายคนมองความรักเป็นสิ่งที่ต้องได้รับจากคนอื่น นะ เรามักเชื่อว่าเมื่อได้เจอคนที่ใช่ เราจะรู้สึกเต็ม แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เธอเขียนว่า ตูจะชาทะตุขะบึม If you don't love yourself, no one else love will ever feel like enough. หากไม่รักตัวเอง ต่อให้มีใครมารักมากเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยพอ เพราะหัวใจที่ว่างเปล่าไม่อาจเต็มได้จากภายนอก มันเต็มได้จากภายในเท่านั้น ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ self love หลายคนคิดว่าการรักตัวเองคือการตามใจตัวเอง ใช้ชีวิตแบบเห็นแก่ตัว แต่จิลเลียนบอกว่า self love ไม่ใช่ selfishness รักตัวเอง การเคารพดูแลและซื่อสัตย์กับความต้องการแท้จริงของตัวเอง ไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่คือการไม่ยอมให้ตัวเองถูกทำร้าย ตัวอย่างเช่น รักตัวเองคือการกล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าเรา รักตัวเองคือการเลือกคนที่ปฏิบัติกับเราด้วยความเคารพ รักตัวเองคือการยอมรับว่าเรามีข้อบกพร่อง แต่ก็ยังมีคุณค่าอยู่ดี บาดแผลจากอดีตและความเชื่อที่ฝังใจ หลายครั้งที่เรารักตัวเองไม่เป็น เพราะเราเติบโตมาพร้อมกับเสียงวิจารณ์ อาจเป็นเสียงพ่อแม่ที่เปรียบเทียบ เสียงครูที่บอกว่าเรายังไม่ดีพอ หรือแม้กระทั่งเสียงจากสังคมที่ตั้งมาตรฐานสูงเกินจริง เสียงเหล่านี้ฝังเข้าไปในจิตใจ และกลายเป็น inner critic เสียงในหัวที่คอยกระซิบว่า เธอไม่คู่ควร เธอไม่มีค่า จิลเลียนบอกว่า การเงียบเสียงนี้คือก้าวแรกของการรักตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์กับตัวเอง หนังสือเล่มนี้เปรียบความรักตัวเองเหมือนการมีความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิต ลองถามตัวเองว่า ถ้าเพื่อนรักคุณกำลังล้มเหลว คุณจะพูดกับเขายังไง คุณจะซ้ำเติม หรือคุณจะบอกว่าไม่เป็นไรนะ เธอพยายามแล้ว แล้วทำไมเวลาที่เราล้มเหลว เรากลับด่าตัวเองว่าโง่จัง รักตัวเองคือการหัดพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา พูดกับตัวเองในแบบที่คุณอยากให้คนอื่นพูดกับคุณ ขอบเขต boundaries คือนิยามของ self love ถ้าคุณรักตัวเองจริงๆ คุณจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามเหยียบข้ามเส้นที่ทำร้ายคุณได้ การวางขอบเขตไม่ใช่การผลักคนออกไป แต่คือการบอกว่า นี่คือวิธีที่ฉันต้องการได้รับความเคารพ ตัวอย่างเช่น ถ้าแฟนใช้คำพูดเสียดแทงใจ แต่การรักตัวเองคือการบอกว่าฉันไม่ยอมรับการถูกปฏิบัติแบบนี้ ถ้างานทำให้คุณป่วย ให้บอกรักตัวเองคือการหาความสมดุล ไม่ใช่ฝืนจนพัง เมื่อความสัมพันธ์พัง คุณยังมีตัวเอง การหลายคนพังทลายเมื่อความสัมพันธ์จบ เพราะพวกเขาเอาคุณค่าของตัวเองไปฝากไว้กับใครอีกคน แต่จิเลียนบอกว่า การมี self love คือการมีบ้านที่มั่นคงอยู่ในใจเสมอ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะไม่กลัวการสูญเสียความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้ว่า ต่อให้ใครออกไปจากชีวิต คุณก็ยังเหลือตัวเอง วิธีฝึก self love หนังสือเสนอวิธีปฏิบัติจริง เช่น การเขียนบันทึก journaling เขียนสิ่งที่ตัวเองภูมิใจและขอบคุณในแต่ละวัน การยืนยันคุณค่า affirm N affirm พูดประโยคเชิงบวกกับตัวเอง เช่น ฉันเพียงพอแล้ว การอยู่กับปัจจุบัน mindfulness ฝึกสังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน การดูแลร่างกาย ออกกำลังกาย กินดี พักผ่อนดี หลักฐานเชิงปฏิบัติว่าคุณเห็นค่าตัวเอง self love และการสร้างความรักที่แท้จริง จิเลียนเชื่อว่า คุณภาพความรักที่คุณมีต่อตัวเอง เท่ากับคุณภาพความรักที่คุณจะมีต่อผู้อื่น ถ้าคุณไม่เคารพตัวเอง คุณก็จะดึงดูดคนที่ไม่เคารพคุณ แต่ถ้าคุณรักและเห็นค่าตัวเอง คุณก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการให้และการเคารพ Affirmations จากหนังสือ ฉันเพียงพอแล้ว ฉันสมควรได้รับความรักและความเคารพ ฉันจะไม่ทิ้งตัวเอง ความผิดพลาดของฉันไม่ลดคุณค่าของฉัน บทสรุป It Begins with You ไม่ใช่หนังสือสอนให้คุณวิ่งตามความรักจากคนอื่น แต่มันสอนให้คุณหันกลับมาเจอรักแท้ที่อยู่ในใจคุณ เพราะเมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะไม่วิ่งไล่ความรักอย่างสิ้นหวัง แต่คุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาเอง จงเริ่มต้นที่ตัวคุณเอง แล้วคุณจะค้นพบความรักที่มั่นคงที่สุดในโลก